ฟิลเลอร์1หลอดนี้เพียงพอไหมกับการเติมใบหน้า อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ไม่ได้มีคำตอบตายตัว เพราะว่าจริงๆแล้วคำตอบของคำถามนี้ก็คือต้องขึ้นอยู่กับสภาพใบหน้าของแต่ละคนว่ามีการยุบตัวหรือว่ามีความลึกของใบหน้ามากน้อยขนาดไหนครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วฟิลเลอร์1หลอดก็มีปริมาณเท่านี้1 cc ก็คือค่อนข้างน้อยนิดนึงครับผมค่อนข้างน้อยอยู่ก็ถ้าเกิดในคนที่มีปัญหาเยอะมาก1 cc อาจจะไม่เพียงพอครับผมก็คือก็ต้องใช้หลาย cc นิดนึงในบางคนที่มีปัญหาใบหน้ายุบมาก หรือว่ามีความตอบของใบหน้าค่อนข้างเยอะก็จะใช้ประมาณแบบ10 กว่า cc ก็มีเหมือนกัน หรือบางคนบอกว่าใบหน้าไม่ได้มีปัญหามาก หรือว่ายุบมาเยอะใช้แค่ 1-2 cc ก็เพียงพอแล้ว ยกตัวอย่างเช่นในรายนี้ครับผมถ้าเกิดจะต้องการเติมใต้ตาก็แนะนำว่าเป็นข้างละ 1 หลอด เป็นทั้งหมด2 cc ก็จะเหมาะสมมากกว่า เพราะถ้าเกิดเอาแค่หลอดเดียวมาแบ่งฉีด2ข้างในผลการรักษาก็อาจจะไม่เต็มที่หรือว่าไม่ได้พอใจสักเท่าไหร่ครับผมใช่ก็คือถ้าเกิดใช้จำนวนหลอดที่ค่อนข้างเหมาะสมผลการรักษาก็จะดีกว่าใช้แค่ 1 หลอดแล้วแบ่ง 2 ฝั่งครับผม